อีลีตำหนิ แลนสุ เธอยังกล้าที่จะก้าวก่ายเรื่องของฟีนิกซ์ เธอจะฆ่าเผ่าจิ้งจอกทั้งหมดด้วยการทำเช่นนี้ หลันซูบอกว่าอูเยขอให้เธอช่วยและเธอไม่สามารถปฏิเสธได้ อีลีกล่าวว่าตอนนี้ราชาปีศาจรู้เรื่องนกฟีนิกซ์แล้ว เพื่อไม่ให้โลกปีศาจบุกแฟร่แลนด์ ราชาปีศาจสัญญากับมู่หนานว่าเขาจะหาฟีนิกซ์ให้เจอภายในห้าวัน และต้องโทษคนที่นำฟีนิกซ์เข้ามาในแฟร่แลนด์ด้วย หลันซูจึงไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้อีก หลันซูเห็นด้วยแต่จริงๆแล้ววางแผนที่จะบอกโอยา ในตอนเย็นหลันซูไปหาบูเยอและบอกเขาว่าถ้าเขาไม่มอบฟีนิกซ์ ให้ โลกแห่งปีศาจจะส่งกองกำลังภายในห้า วัน ให้อุยวิ่งหนีอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติ ให้อุยดูแลตัวเอง อุยรู้สึกสะเทือนใจมากและขอให้ลันซูดูแลตัวเอง การลดลงของจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นเลวร้ายลง แม่นางสวรรค์ดูเศร้ามากในดวงตา วาย ไอ อี อาร์ อารมณ์ไม่ดีหลังจากเห็นแม่นางสวรรค์ เธอมาคุยกับเทียนโฮ แม่นางสวรรค์ถามเยียว่าเธอรู้เรื่องห้าความเสื่อมสลายของสวรรค์และมนุษย์หรือไม่ เยียกล่าวว่าเธอรู้ ความเสื่อมโทรมของสวรรค์และมนุษย์ทั้งสองคือเสื้อผ้าสกปรกผมหงอกเหงื่อออกตัวเหม็นและอารมณ์หดหู่ นั่นหมายถึงชายคนนั้นกำลังจะตาย แต่เทพเจ้าเป็นอมตะ วาย ไอ อี อาร์ ไม่รู้ว่าทำไมแม่นางสวรรค์ถึงถามตัวเองด้วยคำถามนี้ แม่นางสวรรค์กล่าวว่าเทพเจ้าก็จะตายเช่นกัน เพียงเพราะมีชีวิตอยู่นานเกินไป ทุกคนลืมไปว่าเทพสามารถตายได้ วาย ไอ อี อาร์ ไม่รู้ว่าทำไมแม่นางสวรรค์ถึงเศร้ามาก แม่นางสวรรค์ไม่สามารถบอกความจริงกับ วาย ไอ อี อาร์ ได้ เธอพูดได้เพียงว่าเธอเหนื่อยเกินไปและเธอต้องการพักสักครู่ วาย ไอ อี อาร์ เห็นแม่นางสวรรค์ไม่มีความสุขและคิดถึงความคิดที่จะทำให้แม่นางสวรรค์มีความสุข อุยกลับไปที่เผ่าเพื่อค้นหาผู้เผยพระวจนะ บอกเขาว่าเขาได้พบกับผู้หญิงที่สามารถทำให้เขาหัวใจเต้น ผู้หญิงคนนั้นคือฟีนิกซ์ ผู้เผยพระวจนะบอกให้อูเยอไปเอาขนหางของนกฟีนิกซ์ ใส่ขนหางเป็นน้ำพุแห่งชีวิตที่ปลายสุดของแฟร่แลนด์ สามารถพลิกชะตาของเผ่าพันธุ์ได้ ผู้เผยพระวจนะยังบอกอูเยว่าความหลงไหลในนกฟีนิกซ์ของเขาเป็นเพราะลมหายใจของฟีนิกซ์เท่านั้น อูเยไม่เข้าใจและเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเขาจริงใจต่อฟีนิกซ์หรือไม่ ผู้เผยพระวจนะบอกเขาว่าอย่าหลงกลนกฟีนิกซ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้แน่ใจว่าได้รับขนหางฟีนิกซ์และมุ่งความสนใจไปที่อนาคตของเผ่า เนื่องจากเวชิถูกมิวนั้นโจมตีมาก่อน อูเยไม่รู้ว่าตอนนี้ฟีนิกซ์อยู่ที่ไหน ผู้เผยพระวจนะโกรธมากและบอกให้อูเยค้นหาฟีนิกซ์ อี้เอ๋อไปที่โลกปีศาจอีกครั้ง เตรียมหากิ่งของต้นไม้วิเศษและมอบให้ราชินีแห่งสวรรค์เพื่อทำให้ราชินีแห่งสวรรค์มีความสุข ในที่สุดเขาก็ถูกจับได้โดยยุคสิงผู้ใต้บังคับบัญชาของมิว แนน เธอต้องการหลบหนีด้วยกำลังดุร้ายแต่ใครจะรู้ว่าโยซิงมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่ง เธอพูดได้เพียงว่าเธอรู้จักมิวแนนและขอให้ยุคซิงปล่อยเธอไป โยซิงไม่เชื่อเขาต้องการฆ่าอี้เอ๋อ ในขณะนั้นมู่หนานมาถึง ไม่เพียงช่วยอี้เอ๋อเท่านั้นแต่ยังให้เธอกลับสวรรค์โดยเร็วที่สุด วาย ไอ อี อาร์ ต้องการกล่าวขอบคุณมิว แนน ไล่มู่หนานเพื่อขอบคุณ มู่หนานบอกว่าไม่จำเป็นปล่อยอี้เอ๋อกลับสวรรค์ วาย ไอ อี อาร์ ไม่มีความสุขมากและรู้สึกว่ามิวแนนอึดอัดมากเธอจึงรบกวนมิวแนนเพื่อขอบคุณเขา ใครจะรู้มิวแนนผลัก วาย ไอ อี อาร์ ออกจากโลกปีศาจด้วยการโบกมือของเขา วาย ไอ อี อาร์ แอบตัดสินใจว่าเธอต้องขอบคุณมิวแนนอย่างถูกต้องเธอจะไม่ท้อแท้ เวชีและเยนยูอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาดำเนินชีวิตตามปกติ เยนยูไปตลาดและนำงานไม้แกะสลักจำนวนมากที่เขาแกะสลักไปขาย เว่ยจือพบว่างานแกะสลักไม้ทั้งหมดที่เหยียนเยแกะสลักนั้นไม่มีใบหน้า เป็นเรื่องแปลกมากที่จะถามหยานเยเว่ว่าทำไมถ้างานแกะสลักไม้มีใบหน้าก็ควรจะขายดีกว่านี้ เยนยูกล่าวว่าเขาเป็นเช่นนี้เสมอ เยนยูซื้อสินค้าพิเศษมากมายสำหรับเว ชี น้ำลายงูตาแมงมุมและอื่นๆว่ากันว่าอร่อย เว่ยจือพูดไม่ออก เยนยูก็มีปฏิกิริยาเช่นกันและรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้น่ากลัวเล็กน้อย เว่ยจือกล่าวว่ายายหัวบอกว่ามีเห็ดอยู่ในป่า ดังนั้นเธอจึงไปเก็บเห็ดก่อน เยนยูรีบบอกว่าเขาจะไปกับเธอ เยนยูและเวชีไปที่ป่าเพื่อเก็บเห็ดด้วยกัน ดอกไม้ในป่าบานสะพรั่งสวยงามมาก เวชีบังเอิญตกอยู่ในอ้อมแขนของเยนยูอีกครั้ง พวกเขาเห็นครอบครัวสามคนกำลังเล่นริมแม่น้ำอย่างมีความสุข เวชียังเล่าถึงเยนยูเกี่ยวกับวัยเด็กของเขา ตอนเป็นเด็กเขามีความสุขมากพ่อแม่ก็รักเธอมาก แต่แล้วพ่อก็เสียชีวิต เธอเศร้าเล็กน้อยและถามเกี่ยวกับวัยเด็กของเยน ยู ถามเยนยูว่าเขากลายเป็นนางฟ้าเพื่อให้ทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือไม่ ยันยูบอกเธอว่าแม่ผู้ให้กำเนิดของเขาเสียชีวิตหลังจากให้กำเนิดเขา เขาตายเพื่อสวรรค์เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามารดาผู้ให้กำเนิดของเขาหน้าตาเป็นอย่างไร ราชินีองค์ปัจจุบันเป็นน้องสาวของมารดาผู้ให้กำเนิดของเขา แม้ว่าเขาจะปฏิบัติต่อเขาเหมือนลูกของตัวเอง แต่ก็ยังไม่เท่าแม่แท้ๆของเขาอยู่ดี และทั้งพ่อและแม่มีโลกในใจ เยนลูโอน้องชายเท่านั้นที่สามารถพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับความกังวลของเขา เยนยูกล่าวว่าแม้ว่าการเป็นนางฟ้าจะดูมีความสุขมาก แต่ในความเป็นจริงชีวิตของนางฟ้านั้นน่าเบื่อมาก ครอบครัวมันไตที่มีสามคนคือความสุขที่แท้จริง วาย ไอ อี อาร์ ปรุงอาหารจานใหญ่ในโลกปีศาจ เธอคิดว่ามู่หนานจะชอบมัน มู่หนานไม่ต้องการให้ความสนใจกับเธอและขอให้เธอออกไป แต่ยีเออไม่ย่อท้อ เธอสาบานว่าจะให้มิวแนนกินอาหารที่เธอปรุง มิวแนนยังไม่สามารถขับไล่ วาย ไอ อี อาร์ ออกไปได้ดังนั้นเขาจึงได้แต่ออกไปด้วยความโกรธ ยันยูกำลังแกะสลักไม้แกะสลักในเวลากลางคืน แต่อาการบาดเจ็บที่มิวแนนได้รับบาดเจ็บนั้นทำให้เขาทรมาน มิวแนนวางเคนจิลุเอาไว้บนเขา ในตอนเช้ายันยูไปตลาดอีกครั้งพร้อมกับงานแกะสลักไม้เพื่อแลกเปลี่ยนของใช้ในครัวเรือน เวชีรู้สึกว่ายันยูเป็นเหมือนมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ คนสองคนก็เหมือนคู่รักทั่วไป ยันยูออกไปหาเงินเพื่อซื้อของ เว่ยจือทำความสะอาดห้องที่บ้าน เวชีพบไม้แกะสลักที่ยันยูทิ้งไว้บนเตียง ความแตกต่างคือ คราวนี้งานแกะสลักไม้มีหน้า ยันยูแกะสลักเธอ เว่ยจือมีความสุขมาก ยีเอยืนกรานที่จะทำอาหารให้มิวแน่นในแดนปีศาจ ครั้งนี้เธอทำอาหารที่ธรรมดามากในโลกชุดหนึ่ง ผัดผักรวม ครั้งนี้มู่หนานกินมันจริงและถามอี้เอ๋อว่าทำไมเขาถึงทำอาหารจานนี้ ระหว่างกินมู่หนานบอกว่ารสชาติแบบนี้ เขายังบอกด้วยว่าอี้เอ๋อทำอาหารอร่อยและขอให้เธอทำอาหารจานนี้ทุกวัน อี้เอ๋อมีความสุขมาก มิวแน่นยังให้ วาย ไอ อี อาร์ เป็นครัวที่ยอดเยี่ยม เมื่อยันยูกลับมาบ้านเวชีกำลังทำอาหาร วันนี้เขานำของขวัญอีกชิ้นมาให้เว่ยจือกิบมุก เว่ยจือชอบมาก ทันใดนั้นเธอก็เห็นว่ายันยูมีบาดแผลที่มือของเขา เธอเป็นทุกข์มากแต่ยันยูบอกว่าไม่เป็นไร ยันยูกำลังทำอาหารกับเวชิขณะที่คุยกัน เขากับเว่ยจือเหมือนคู่รักธรรมดามากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนกลางคืนเวชิพบว่ายันยูไม่ได้อยู่บนเตียง เธอไปหาหยานเยเว่ พบยันยูกำลังรักษาตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำ ลวดลายสีดำขนาดใหญ่ที่หน้าอก เวชิกังวลมากและถามยันยูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ยันยูถูกเคียนจิลูโอทรมานจริงๆ เคียนจิลูโอเป็นอาวุธวิเศษที่ร้ายกาจมาก ยันยูชอบเว ชี เขาจะตาย และเขาหลงรักเว่ยจือเข้าแล้ว ยันยูไม่แน่ใจที่จะบอกเวชีว่าเขาถูกเคียนจิลูโอ โจมตี เขาบอกว่าเขาสบายดี เช้าวันรุ่งขึ้นหยานเยเว่ยังไม่ตื่น อีกาที่บาดเจ็บเข้ามาในบ้านของพวกเขา เวชีรักษาอีกาด้วยคาถาและแม้แต่ให้อาหารอีกา ยันยูตื่นขึ้นไอไม่หยุด เว่ยจือกังวลมาก ยันยูสังเกตเห็นว่ามือของเวชีเจ็บเขารีบถามเธอว่าเธอไปไหน ปรากฏว่าเวชีไปที่ภูเขาและทะเลเพื่อรวบรวมสมุนไพรสำหรับ ยันยู ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ หยานเยเว่บอกเว่ยจือว่าอย่าไปที่นั่นอีกมันยากเกินไป เขากล่าวว่าสมุนไพรเหล่านั้นใช้ไม่ได้กับบาดแผลของเขา แต่เวชีปฏิเสธยืนกรานที่จะไปและบอกยันยูไม่ให้พูด เพียงแค่กินและดื่มด้วยปากของคุณ หลังจากพูดจบให้ยายัน ยูเอจูอัน แม้ว่ายันยูจะเจ็บปวดแต่เขาก็มีความสุขมากที่เห็นเวชีห่วงใยเขามาก วาย ไอ อี อาร์ มีความสุขมากในครัวที่มิวนั้นเตรียมไว้ให้เธอ มู่หนานยังส่งส่วนผสมต่างๆให้เขา เสื้อผ้าเครื่องประดับอาวุธและอื่นๆ วาย ไอ อี อาร์ มีความสุขมากไปหามิวนั้นเพื่อขอบคุณเธอ มิวนั้นใช้เคียนจิลูโอเพื่อจัดการกับยันยู เขากำลังช่วยเฟิ่งหวงล้างแค้นเขาหวังว่าหยานเยเว่จะรับความเจ็บปวดที่เฟิ่งหวงได้รับ จู่ๆอีเอ๋อก็ปรากฏตัวขึ้นมู่หนานคิดว่ามีใครบางคนแอบเข้ามาและจับคออีเอ๋อ เมื่อรู้ว่าเป็นอีเอ๋อมู่หนานรีบปล่อยมือ เขาพบว่าอีเอ๋อสวมเสื้อผ้าที่ฟีนิกซ์เคยสวมใส่มาก่อน เขามีความสุขมาก วาย ไอ อี อาร์ ปรุงอาหารจานใหญ่สำหรับมิว แนน และนำเหล้าองุ่นมาให้เขา มู่หนานเห็นว่าอี้เอ๋อใช้ดาบของฟีนิกซ์ในการย่างเนื้อจริงๆ เขาโกรธมากและปฏิเสธที่จะให้ วาย ไอ อี อาร์ เข้าไปในวิหารแห่งโลกแห่งปีศาจอีกครั้งกระแทกประตูและจากไป หลานซูไปบอกราชาปีศาจว่าเธอได้ฟีนิกซ์มาที่แฟร่แลนด์ เธอต้องการที่จะปกป้อง อูเยอ ราชาปีศาจทำได้เพียงขังเธอไว้ พร้อมมอบเธอสู่โลกมาร เวชีไปเก็บสมุนไพรและเมื่อเขากลับถึงบ้านเขาพบว่ายันยูยังไม่กลับมา เธอเป็นกังวลและกระสับกระส่ายมาก เขาไม่กล้ามองหายันยูเพราะกลัวว่าทั้งสองคนจะพลาดเขาระหว่างทาง ยันยูกลับมาช้ามาก ปรากฏว่าเขาไปที่โลกมนุษย์เพื่อซื้อเวชีเค้กวายูที่เธออยากกินมาตลอด เวชีมีความสุขมากแต่ขอให้ยันยูไม่กลับมาช้า เธอกังวลมาก ยันยูจับมือเวชีและขอให้เวชีออกไปข้างนอกกับเขา เขาเสกคาถาเปลี่ยนคืนเป็นกลางวัน นอกจากนี้เขายังบอกเวชีว่ากับเขาในอนาคตเวชีไม่ควรกลัว เว่ยจือมีความสุขมากเธอโบกแขนเสื้อ เธอและยันยูบินขึ้นไป กลีบร่วงเลยสวยจัง ชิงหลัวก็มองหาเฟิ่งหวงเช่นกันเขาค้นหาหลายแห่งแต่ไม่พบหยานเยเว่และเฟิ่งหวง หยานหลัวมาเยี่ยมเขา เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเข้าใจอารมณ์ของชิงหลัว คิงกลูโอไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของสวรรค์แต่เขาทนไม่ได้ที่จะทำให้ยันอยู่ต้องทนทุกข์ทรมาน ดังนั้นจงผัดวันประกันพรุ่งต่อไป งานนี้ยากจริงๆ คิงกลูโอแซงทำเป็นไม่เข้าใจสิ่งที่ยันลูโอพูด ยันลูโอบอกได้เพียงว่าไม่ว่าชิงลูโอจะล่าช้านานแค่ไหน ในท้ายที่สุดหยานเยเว่เองที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ ชิงหลัวก็มองหาเฟิ่งหวงเช่นกันเขาค้นหาหลายแห่งแต่ไม่พบหยานเยเว่และเฟิ่งหวง หยานหลัวมาเยี่ยมเขา เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเข้าใจอารมณ์ของชิงหลัว คิงกลูโอไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของสวรรค์แต่เขาทนไม่ได้ที่จะทำให้ยันอยู่ต้องทนทุกข์ทรมาน ดังนั้นจงผัดวันประกันพรุ่งต่อไป งานนี้ยากจริงๆ คิงกลูโอแซงทำเป็นไม่เข้าใจสิ่งที่ยันลูโอพูด ยันลูโอบอกได้เพียงว่าไม่ว่าชิงลูโอจะล่าช้านานแค่ไหน ในท้ายที่สุดหยานเยเว่เองที่ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ เวชีกำลังรวบรวมสมุนไพรในป่าพยายามรักษายันอยู่ เธอช่วยอีกาที่เธอช่วยครั้งสุดท้าย เธอถามว่าทำไมอีกาถึงไม่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เหมือนสัตว์ประหลาดอื่นๆ อีกาบอกว่าเขาเป็นเพียงอีกาธรรมดา เว่ยจือเข้าใจเขาได้เพราะเว่ยจือเป็นนกฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์สามารถเข้าใจภาษาของนกทุกชนิด อีกาบอกให้เว่ยจือกลับบ้านเร็วข้างนอกไม่ปลอดภัย เขายังบอกด้วยว่าบ้านของเขาอยู่ในชิเชียวชานเมืองทางตะวันออกของรัฐ เดอะ มันเป็นที่ที่ครอบครัวของเวชีอาศัยอยู่และเวชีอยากรู้ว่าแม่และน้องชายของเขาเป็นอย่างไร ยันยูยังคงไม่ได้สติ เวชีเขียนจดหมายถึงแม่และน้องชายของเขาโดยขอให้อีกาช่วยส่งจดหมายถึงครอบครัวของเขา อีกากลายเป็นผู้ส่งสารของนกฟีนิกซ์ วาย ไอ อี อาร์ ปรุงผักรวมสำหรับมิวนั้นตามปกติ เธอส่งอาหารไปที่ห้องนอนของมิว แนน พบว่าเสื้อคลุมของมิวนั้นถูกโยนลงบนพื้น จู่ๆมู่หนานก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเธอทำให้เธอตกใจ วาย ไอ อี อาร์ ป้อนผักมิว แนน มู่หนานดื่มมากเกินไป เขาเข้าใจผิดว่าอี้เอ๋อเป็นฟีนิกซ์ เพราะผัดผักรวมเป็นอาหารที่เฟิ่งหวงมักจะทำให้เขา เขาจับมืออี้เอ๋อและเรียกน้องสาวของเธอ บอก วาย ไอ อี อาร์ เกี่ยวกับความรักที่เธอมีต่อฟีนิกซ์ ฉันหวังว่าฟีนิกซ์จะสามารถมองดูตัวเองในชีวิตนี้ อย่ารักใครอีก วาย ไอ อี อาร์ ไม่สามารถเข้าใจคำพูดของมู่หนาน มู่หนานเล่าเรื่องของเขากับเฟิ่งหวงให้อี้เอ๋อฟังต่อไป หากว่าทุกครั้งที่ฟีนิกซ์กลับชาติมาเกิดเธอจะตกหลุมรักเย็น อยู่ หยานเยเว่ก็จะตกหลุมรักฟีนิกซ์เช่นกัน และทุกครั้งนกฟีนิกซ์จะตายเพราะเย็น อยู่ ตอนจบเหมือนกันทุกครั้ง ตอนนี้เขาปลูกเคนจิลูโอสำหรับเย็น อยู่ การโจมตีของเคนจิลูโอหมายความว่าเย็นยูกำลังมีความรัก และในชีวิตนี้เย็นยูตกหลุมรักฟีนิกซ์อีกครั้ง เย็นยูและเวชิกลับมารักกันอีกครั้ง มิวนั้นยังคงคิดว่ายีเอเป็นนกฟีนิกซ์ เขาเอาแต่ถามเฟิ่งหวงเคยคิดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า เขาเฝ้าเธอทุกวันทุกเดือนทุกวัน เขากำลังเจ็บปวดจริงๆ ในที่สุดเขาก็อดใจไม่ไหวและกอดอี้เอ๋อไว้ วาย ไอ อี อาร์ หลุดพ้นโดยบอกว่าเธอไม่ใช่น้องสาวของเขา มูนันพูดว่า เคียนจิลูโอเป็นสิ่งที่ไร้กาจที่สุดในโลกถ้ายันยูรักฟีนิกซ์ถ้าเขาไม่ตัดความรู้สึกออกไปทันเวลาเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน และเคียนจิลูโอคือสิ่งที่เขาแลกเปลี่ยนด้วยรอยยิ้มของเขาเอง เขาไม่ได้หัวเราะตั้งแต่นั้นมา อีเออถาม ไม่รักใครก็ไม่ตาย มู่หนานไม่ตอบ หลันซูถูกปล่อยตัวออกจากห้องขัง เพราะโอยะยอมจำนน หลันซูเป็นกังวลมากและถามโอยุยะว่าทำไมเขาถึงวิ่งกลับ อุยะบอกว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้ลันซูติดคุกแทนเขาได้ และเขาเองที่ตกหลุมรักคนอื่นเขาเป็นคนที่เสียใจต่อหลันซู เขาจงใจบอกว่าตอนนี้เขาโลภในความงามของฟีนิกซ์แต่เขาเคยโลภในความงามของหลันซูมาก่อน เขาเพิ่งเปลี่ยนใจและไม่ชอบหลานซู ให้หลานซูไปโดยเร็ว หลานซูไม่เชื่อ อุยเดินตรงเข้าไปในห้องขังด้วยตัวเองโดยจงใจดุหลัน ซู หลันซูวิ่งหนีร้องไห้ อุยหวังว่าหลันซูจะดูแลตัวเองได้ดีในอนาคต วาย ไอ อี อาร์ กลับไปที่ศาลสวรรค์และพบกับจักรพรรดิแห่งสวรรค์ เนื่องจากเธอละเมิดกฎของสวรรค์หลายครั้งและไปโลกปีศาจจักรพรรดิจึงลงโทษเธอให้คิดเป็นเวลาสามเดือน วาย ไอ อี อาร์ จำได้ว่าเธอถูกส่งออกจากโลกแห่งปีศาจโดย ยุคซิง มู่หนานปฏิเสธที่จะพบเธออีก แต่ได้มอบกิ่งต้นไม้วิเศษที่เธอต้องการไว้ก่อน วาย ไอ อี อาร์ รู้สึกประทับใจมากมิวนั้นจำสิ่งที่เธอลืมได้จริง วาย ไอ อี อาร์ เอากิ่งของต้นไม้วิเศษและทำหวีสำหรับจักรพรรดิแห่งสวรรค์ มอบหวีให้เทียนโฮ แม่นางสวรรค์รู้สึกประหลาดใจมากที่ วาย ไอ อี อาร์ เชื่อฟังและอยู่ในศาลสวรรค์ ยีเอถามเกี่ยวกับแม่นางสวรรค์ แทน ทำไมจักรพรรดิแห่งสวรรค์คิงกลูโอและเยนยูไม่ชอบหัวเราะ พวกเขากำลังแลกรอยยิ้มเพื่ออะไรอยู่หรือเปล่า แม่นางสวรรค์กล่าวว่าไม่มีใครยอมแลกรอยยิ้มกับบางสิ่ง วาย ไอ อี อาร์ นึกถึงสิ่งที่มิวแนน ทำ เธอรู้สึกว่าเฟิ่งหวงต้องเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับมู่หนาน แม่นางสวรรค์รู้สึกว่าสิ่งที่เหยียพูดนั้นแปลกมากและเธอไม่สามารถเข้าใจได้ อี้เอ๋อต้องการที่จะอยู่เงียบๆ เธอต้องการแบ่งปันเสียงหัวเราะของเธอกับมิว แนน แม่นางสวรรค์บอก จักรพรรดิแห่งสวรรค์ว่า วาย ไอ อี อาร์ ไปโลกปีศาจไม่ใช่เรื่องตลก แต่การจะทำหวีเพื่อจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้น จักรพรรดิแห่งสวรรค์กล่าวว่าถ้าเป็นปกติเขาจะไม่ลงโทษอี้เอ๋อ แต่ตอนนี้สงครามกำลังจะปะทุมันไม่ใช่เวลาจริงๆ และนกฟีนิกซ์ได้กระตุ้นเลือดครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าฟีนิกซ์กระตุ้นเลือดเป็นครั้งที่สองแม้แต่ทวยเทพก็เอาชนะนางไม่ได้ หากฟีนิกซ์เปิดใช้งานสายเลือดเป็นครั้งที่สามมันจะทำลายโลกทั้งใบ ทุกคนจะตาย โอกาสเหลือไม่มากนักสำหรับพวกเขาในตอนนี้ แม่นางสวรรค์กล่าวว่ายันยูจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง จักรพรรดิแห่งสวรรค์สามารถไว้วางใจยันยูได้เท่านั้น อุยถูกพาไปที่โลกแห่งปีศาจ หลันซูเศร้ามากและอีลี่รู้สึกแย่เมื่อเห็นน้องสาวของเธอเศร้า จดหมายที่เวชีเขียนถึงแม่และน้องชายของเขาถูกส่งโดยอีกา เว่ยเย่และแม่ของเขามีความสุขมากเมื่อเห็นจดหมาย แต่ในความเป็นจริงทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาถูกตรวจสอบโดยเว ลิงยู เวลิงยูรู้ว่าอีกากำลังช่วยเวชีส่งจดหมาย ตามอีกาไป เธอไม่เพียงแค่สกัดกั้นจดหมายเท่านั้นเธอยังฆ่าอีกาที่ส่งจดหมายด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น ยันยูไปตลาดตามปกติ คุณย่าหัวส่งน้ำทิพย์ให้เว่ยจือเอง เวชีพบเวลิงยูเป็นลมที่หน้าประตูบ้านของเขา ยันยูเห็นช่างฝีมือแกะสลักจี้หยกคู่หนึ่งในตลาด เขายืมเครื่องมือของช่างฝีมือและต้องการแกะสลักของขวัญให้เว่ยจือ เวลิงยูแซงทำเป็นตื่นขึ้น นอกจากนี้เขายังหยิบจดหมายครอบครัวที่เขียนโดยเวชีออกมาด้วย บอกว่าเว่ยจือหายตัวไปพร้อมกับนายน้อยแห่งโลกปีศาจในวันนั้น แต่ฮ่องเต้กลับเชื่อคนใส่ร้ายคิดว่าเว่ยจือเป็นคนชั่วร้ายและจับแม่และน้องชายของเว่ยจือเข้าคุก เวลิงยูใช้มาตรการต่างๆเพื่อไม่ให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บ เมื่ออีกาส่งจดหมายมีคนที่เธอนัดไว้ตอบรับ เธอมาที่นี่พร้อมกับอีกาและต้องการรายงานเว่ยจือ เป็นผลให้พวกเขาพบกับมือสังหารบนภูเขาและเธอสามารถหลบหนีได้ เธอบอกให้เว่ยจือกลับบ้านโดยเร็วเพื่อช่วยแม่และน้องชายของเธอ เพราะจักรพรรดิจะสังหารแม่และน้องชายของเธอในวันพรุ่งนี้ เธอยังแซงทำเป็นว่าเธอต้องการกลับไปกับเว่ยจือ จากนั้นฉันก็ได้ยินว่ายันยูอยู่ที่นี่ เธอต้องการที่จะเกลี้ยกล่อมหยานเยเว่ ขอเพียงให้เว่ยจือกลับไปเอง เวชีขอให้เวลิงยูบอกยันยูว่าเขาจะกลับไปฉลองวันเกิดน้องชายของเขา อย่าบอกความจริงกับยัน ยู จากนั้นไปกู้ภัย เวลิงยูมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ฉันเห็นว่าใบหน้าไม้แกะสลักของยันยูเป็นเวชี ทั้งหมด เธอรู้ว่ายันยูหลงรักเวชี แล้ว ขุ่นเคืองมากขึ้น ยันยูยังคงทำของขวัญให้เวชีที่ตลาด เว่ยจือกลับมาหาต้าอยู่พร้อมไปที่ห้องขังเพื่อปล้นคุก ใครจะรู้ว่าฉันได้พบกับอดีตเพื่อนร่วมชั้นของฉันเฉินหวูชาง เฉินหวูชางบอกเธอว่าแม่และน้องชายของเธอถูกนำตัวไปที่ลานประหาร เว่ยจือรีบไปที่ลานประหาร แต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งหมดนี้เป็นกลอุบายที่ครูแห่งชาติและเว่ยหลิงเยเว่ตั้งขึ้น อาจารย์ชาติคิดว่าการจับนกฟีนิกซ์ครั้งนี้ได้ของชัวร์ แม้ว่าครอบครัวกูทั้งหมดจะถูกฆ่าโดยอาจารย์แห่งชาติ แต่ครูแห่งชาติรู้สึกว่าตราบใดที่เวชียังต้องการตัวตนของฟีนิกซ์เธอต้องร่วมมือกับเขา ยันยูกลับบ้านและวางของขวัญให้เวชีบนโต๊ะเครื่องแป้ง เขาพบเวลิงยูในบ้านของเขา ประหลาดใจมาก เวลิงยูกำลังทำอาหาร เธอยังคงแสดงความโปรดปรานต่อยัน ยู แต่ยันยูเพียงถามว่าเวชีอยู่ที่ไหน เวลิงยูกล่าวว่าเวชีไปเมืองหลวงเพื่อฉลองวันเกิดน้องชายของเขา ยันยูกังวลมากและกำลังจะไปหาเว ชี เวลิงยูห้ามยันยูไม่ให้ไปหาเว ชี บอกว่าก่อนที่เวชีจะจากไปเขาขอให้เธอดูแลยันยูให้ดี ยันยูบอกว่าเขาไม่ต้องการให้เวลิงยูดูแลเขา เวลิงยูกล่าวว่าเวชีกล่าวว่ายันยูได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ในสถาบันการศึกษา เธอแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเธอและถามยันยูว่าเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือไม่ ยันยูไม่ต้องการพูดคุยกับเธอเขากล่าวว่าเขาสบายดีและหันหลังจากไป ใครจะไปรู้ว่าเวลิงยูกอดยันยูและบอกว่าเวชีจะไม่กลับมาอีก ยันยูแยกตัวออกจากเวลินยูและถามเวลินยูว่าเกิดอะไรขึ้น เวลินยูโกหกและกล่าวว่า เว่ยจือบอกว่าเขาไม่ต้องการอยู่ที่นี่เขาต้องการกลับไปยังโลกมนุษย์และเป็นนกฟีนิกซ์และนักบุญที่ทุกคนเคารพ ยันยูกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ ในเวลานี้เคียนจิลูโอมีอาการโจมตีอีกครั้งและยันยูก็เจ็บปวดอย่างมาก เวลิงยูยังรู้เกี่ยวกับเคนจิลูโอผู้ที่ตกอยู่ในเคนจิลูโอต้องตัดความรู้สึกและลืมคนที่พวกเขารักมิฉะนั้นพวกเขาจะตายภายในเจ็ดวันและแม้แต่ผู้เป็นอมตะจะอยู่ได้เพียงสี่สิบเก้า วัน เวลิงยูแสดงความรู้สึกของเธอต่อยันยูอีกครั้ง ให้ยันยูตัดความรู้สึกของเขาและลืมเว ชี ปล่อยให้หยานเยเว่ไปกับเธอ เยนยูกล่าวว่าก่อนที่จะพบเวชีเขาไม่สนใจอะไรเลย การมีชีวิตเป็นเพียงความทุกข์สำหรับเขาเขาจะไม่มีวันลืมคนที่เขารักอย่างสุดซึ้ง ให้เขาลืมเว่ยจือที่ทำให้เขารู้สึกถึงความสวยงามของโลก เมื่อนั้นเขาจะไม่ต่างอะไรจากความตาย เยนยูกล่าวว่าเวลิงยูจะไม่เข้าใจอารมณ์แบบนี้ เวลิงยูตะโกนว่าถ้าเวชีตายไปแล้วจะเป็นอย่างไร เยนยูไม่อยากจะเชื่อและถามเวลิงยูว่าเขากำลังพูดถึงอะไร เวลิงยูกล่าวว่าถ้าเวชีตายตอนนี้ล่ะ เยนยูอกหักเขาถูกเคนจิรุโอโจมตีซึ่งจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงมาก เวลิงยูกล่าวว่าหัวใจของเธอเจ็บมากทุกคืน เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีวันได้รับความรักจากเยน ยู เธอบอก เยนยู เวชีถูกพวกเขาหลอกไปที่ลานประหารในเขตชานเมืองทางตะวันออกเพื่อช่วยชีวิตผู้คน และได้วางแหวไว้ที่นั่น แม้แต่นกฟีนิกซ์ก็หนีไม่ได้ เยนยูต้องการค้นหาเว ชี แต่เคียนจิโลโจมตีและเขาล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด เวลิงยูพูดเย้ยหยันว่าเยนยูกลับมาช้า ถ้าเราไปตอนนี้เยนยูจะยังคงเห็นเวชีเป็นครั้งสุดท้าย แต่น่าเสียดายที่หยานเยเว่ไปไม่ได้ทั้งคู่จะตาย เยนยูถูกเคนจิโลทรมานและสลบไป เวลิงยูมองไปที่เยนยูที่เป็นลมและจากไปโดยไม่หันกลับมามอง